ครับ และนี่นะครับก็เป็นห้องนอน ของบ้านอุ้มรักนะครับ สังเกต อันดับแรกผ้าม่านเป็น สีฟ้า สั่งทำผ้าม่านติดบ้านไปแล้วเรียบร้อยนะครับออกแนวล้านนานิดหน่อยนะครับก็จะมีแถบดำ สังเกตมีแถบดำ ก็มาชมกันเลยครับ ก็ไล่กันเป็นพื้นโซนๆไปเลยละกันนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็น หน้าต่างนะครับ บริเวณหน้าห้องน้ำ ห้องนี้อะไรอะไรมันก็จะเป็นสีฟ้าไปหมดนะครับเพดานสังเกตนะจะเป็นสีฟ้า สดใสทีเดียว เป็นเพดานสีฟ้ามีหน้าต่างโต๊ะเครื่องแป้ง ของเยอะเลย นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับซึ่งก็ไม่แคล้ว สีฟ้าอีกเหมือนกัน เพดานสีฟ้า ครับ ขาดแต่ชักโครกอย่างเดียวที่มันไม่ฟ้านะครับนั้นมันก็ฟ้าไปหมดเลย ทีนี้ ตัวห้อง นี่ก็คือ ตัวห้องนอนนะครับ ของบ้านอุ้มรัก เขาเลือกผ้าม่านด้วยตัวเขาเองเลยนะครับ ออกแนวล้านนา อันนี้มุม entertainment แล้วก็มุมสารสนเทศนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นห้องนอนโคมไฟ เพดานสีฟ้าทั้งนั้น ผ้าม่านจะออกแนวล้านนานะครับเพราะว่าอุ้มเขาชอบมาก แนวนี้นี่ โดนใจอย่างแรง ที่เห็นเป็นตู้ในเงากระจกก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าเตียงนี้แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งตรงนู้น มันเป็นชุดเซ็ตของมันมา ออกแนวสี โอ๊กนะครับ ทุกอย่างจะฟ้านะครับสังเกตพัดลมนี้พัดลมก็ฟ้านะครับ ในห้องสไตล์ล้านนานี้ทุกอย่างสีฟ้าหมด แต่มันเป็นล้านนาก็ไม่รู้มันล้านนายังไง นั่นทีวีครับ โถสังหาไปซื้อกันถึงเชียงใหม่ เพราะว่าหมั่นไส้ร้านที่หน้ามันขายมาไม่ดีนี่ก็เป็นมุมสารสนเทศนะครับ แต่ก็ อุ้มเขาไปเลือกมากับคุณหลานใบเบิ้ลใบบัว เลือกมาให้ ตู้นี้นะครับ ซึ่งไอ้ตู้เนี้ย เขากลัวว่าผมจะเก็บของได้ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเขาจึง เลือกซื้อตู้แบบนี้มาให้ ก็เปิดออกมาปึ๊บ ก็จะเป็นชั้นวางของชั้นอะไรพวกนี้นะครับ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า นี่นะครับเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ที่ วางเคสวางคีย์บอร์ดอะไรได้นะครับ เรียกว่ามุมสารสนเทศนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด กลับไป ก็จะกลายเป็นตู้ปกติ ตอนนี้ห้องก็ยังจัดได้ไม่รู้เรียบร้อยหรือยังนะครับเพราะคุณชัชรีนี่เขาจัดทั้งวัน ที่นอนหมอนมุ้ง ตู้เสื้อผ้า ก็จากที่เห็นนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ ชัชรีเขาเลือกด้วยตัวเอง เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบบ UV กันแสงเข้าเพราะว่าเขาต้องทำความมืด ในช่วงเช้าที่หลับอยู่นี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพากันไปชมห้องอื่นต่อไปเนาะ ขอบคุณครับ